สวัสดีครับ พบกับช่องวาดการ์ตูนกันเถอะนะครับ คลิปนี้เราจะมาระบายสีตัวอ่ะเอลซ่า สการ์เล็ตจาก Fairy Tail นะครับ อืม เริ่มต้นเลยก็ ใช้สีส้มนะครับ ระบายในส่วนที่เป็นเงา ส่วนที่เป็นน้ำหนักเข้มนะครับ ตรงคาง ตรงคอ นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นเงาของเสื้อเกราะนะครับ มันจะตกกระทบมาที่แขน มีเงาที่ใต้จมูกให้นิดนึงนะครับ แล้วก็ใต้ริมฝีปาก คราวนี้ก็ จะใช้สี ออกน้ำตาลแดงนะครับ มา ระบายเป็นสีเงาของ ของผมนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะระบายผมเอลซ่าเป็นสีแดงนะครับ การระบายตรงนี้ก็จะ ใช้การเป็นขีดเป็นเส้นๆเอานะครับ ไม่ ระบายเป็นผืนจนเต็มนะครับ เพราะว่า ตอนเรา เอาสีแดงมาระบายมันจะได้ มีความกลมกลืนกันนะครับ แล้วก็จะใช้สีน้ำเงินนะครับมา ระบายในส่วนที่ จะเป็นเงาเข้มขึ้นนะครับ มันจะมี สีของบรรยากาศมาเพิ่มนะครับถ้าเกิดเรามีการแทรกสีอื่นๆเข้าไป เราสามารถแทรกเข้าไปได้ใน หลายๆส่วนเลยนะครับตรงส่วนที่เป็นสีน้ำเงินตรงนี้ อาจจะเป็นสีเงาของเกราะด้วยก็ได้นะครับ ระบายไปเรื่อยๆนะครับ คราวนี้ก็ มาระบายในส่วนของ เอาสีแดงนะครับมาระบายเป็น ทรงผมนะครับ ก็เป็นแดงตัวนี้นะครับ เราจะเว้นไว้ นิดนึงในส่วนที่จะเป็น ส่วนสว่างสว่างของผมนะครับ ส่วนที่โดนแสง ประมาณนี้นะครับคราวนี้เราก็ระบายเต็มๆไปเลยนะครับ อืมดูเหมือนตรงที่เราระบายสี น้ำตาลแดงลงไปมันจะ ไม่ค่อยส่งผลอะไรในภาพเลย งั้นเดี๋ยวเราจะเอาน้ำตาลแดงมาทับอีกที นะครับ ตอนนี้ก็ ระบายแดงนี้ให้ทั่วก่อน โอ้ย ถ้าต้องการให้สีเป็นสีเข้มก็ ระบายซ้ำอีกรอบนึงนะครับ อย่าไประบายกดนะครับ เพราะเราจะเมื่อยมือ โอ้ กว่าผมจะเต็มหัวนี่สีทู่ไปเลยนะครับ ต่อมาใช้น้ำตาลแดง มาระบายเป็น ส่วนน้ำหนักเข้มของผม อ่าทรงผมของเอลซ่านะครับ ต่อมาก็ มาระบายในส่วนที่เป็น ผิวหน้าดีกว่า สีเนื้อเหลือแค่นี้แล้วนะครับ ต่อไปก็คงจะต้องไปซื้อเพิ่มนะครับ เริ่มจับไม่ถนัดแล้วนะครับ สีมันเริ่มสั้น น้องๆก็จะถามว่าพี่ใช้สียี่ห้ออะไรนะครับ ก็คือ สี Master Art นะครับ แต่จริงๆแล้ว ตอนนี้ก็ Master Art ยังไม่ได้ สนับสนุนอะไรเรานะครับ ดังนั้นน้องๆอยากใช้สีอะไรก็ใช้ได้นะครับ นะครับ ก็สีก็จะหมดแล้วนะครับ Master Art จะใจดีส่งสีมาให้เราใช้หรือเปล่า ต้องรอดูกันนะครับ ระบายในส่วนที่เป็นชุดเกราะของ เอลซ่า คงไม่มีใครเอา เอลซ่า สการ์เล็ตนี้ไปรวมกับ เอลซ่า ฟอสเซนนะครับ แล้วบอกว่าพี่วาดไม่เหมือน คงไม่มีใครมาแบบเอลซ่าต้องผมขาวนะครับ ชุดเกราะก็ มันเป็นชุดเกราะสีเงินเนาะเราก็จะระบายเป็นสีเทาอ่อนๆไปนะครับ แล้วก็มีเว้นขาวเป็นบางจังหวะ ส่วนที่เป็นเงาก็จะเป็นเทาที่เข้มๆหน่อยอะไรแบบนี้นะครับ ต่อมา ก็ใช้สีเทานะครับ ระบายในส่วนของเงาของเปลือกตานะครับ แล้วก็ใช้สีน้ำตาล สี Master Art Set นี้เป็นสีที่แบบ เข้าข้างสีน้ำตาลมากนะครับ มีน้ำตาลหลายเฉดมาก จนบางทีก็เลือกไม่ถูกนะครับ ว่าจะใช้น้ำตาลเฉดไหนดี ต่อมานะครับใช้สีเหลืองนะครับ ระบายใน เอาเป็นส้มก่อนก็ได้ ระบายตรง ส่วนของ ลวดลายที่ชุดเกราะนะครับ เป็นลวดลายสีทอง แต่เราจะไม่ใช้สีทองที่แถมมากับกล่องนะครับ เพราะว่า มันเป็นทอง ทองแปลกๆนะครับ ใช้แล้วรู้สึกไม่ค่อย สบายใจสักเท่าไหร่นะครับ ดูแล้วมันไม่ใช่ทองนะครับ มันเป็นอะไรไม่รู้ตุนๆ สีทองในการวาดการ์ตูนก็จะเป็นลักษณะว่า ใช้สีส้มนะครับ เป็นน้ำหนักเข้มของสีเหลือง ใช้สีเหลืองเป็นสีพื้นของสีทอง แล้วก็ จะมีการเว้นขาวเป็น เงาแวบๆนิดนึงนะครับ เป็นเงาสะท้อนอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับการระบายสีรูปเอลซ่า สการ์เล็ต จาก Fairy Tail นะครับ ก็ ดูแล้วก็ลองหัด วาดตามหัดระบายสีตามดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ